ลอยเลย
ขอบคุณครับ โอ้โห ดูผลงานดูผลงานนะครับ ไอ้พี่หัวร่วงแล้วใส่
โอ้ย
หัวร่วงแล้ว
ฮัลโหล เอาเป็นว่าต้องเคลียร์กับเมียข้างในกองเองแล้วกันนะครับผม
อ่ะค่ะวันนี้เราก็ดีใจเนาะ
ใช่ครับผม
ที่ดีใจมากค่ะที่ได้มาร่วมงานกับรอนและตี๋อีกครั้งหนึ่งนะคะก็ ครั้งต่อไปเนี่ยจะมีอะไรก็ฝากติดตามผลงานพวกเราสามคน
ครับ ครับผมใช่เอาว่าเป็นว่าฝากผลงานทีละคนเลยดีกว่าไหม
ได้ค่ะเอาคนที่มีงานก่อนดีกว่าค่ะ
ได้นะไป ก็มีกันหมดทุกคนนั่นแหละ
มีกันหมดมีกันหมด
มีกันหมดนะครับ
ผมไม่ให้เวลานึกกันเลยผมก็มีเรื่องมหาชนกับแฟนนะครับช่อง3วันอาทิตย์นะครับก็มีเดี๋ยวจะมีซิงเกิลใหม่รอฟังดูแล้วกัน นะครับแล้วก็มีละครนะครับเดี๋ยวรอฟังรอดูรอชมอีกเรื่องหนึ่งนะครับรอชมดูแล้วกันนะครับช่อง9ครับ ขอบคุณครับ
สำหรับ
โอ้โหกรี๊ดดังมาก
พี่นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะมีซิงเกิลใหม่หัวใจวายคนใกล้ตายนะคะมีออกมาแล้วต่อไปก็จะมีซิงเกิลเพลงเร็วอีกหนึ่งเพลงนะคะอยากจะให้ลองฟังติดตามชมตอนต่อไปนะคะของเพลงช้า
ชื่อเพลงชื่อเพลงมีบอกชื่อเพลงได้ไหม
หัวใจวายคนใกล้ตายคือเพลงช้าแต่เพลงเร็วยังค่ะเพลงยังไม่สามารถจะเปิดเผยได้
อ๋อ นึกว่า
นะคะล่าสุดวันที่
อ่า
17 กรกฎาคมนี้นะคะเพลงนี้ที่ Butter Butter นะคะก็ขึ้นกับ Modern Dog แล้วก็เพลงกาวนะคะสนใจไปดูได้นะคะ2
อ่า
ทุ่มนะคะบัตรน่าจะฟรี
ฟรีป่ะครับ
อ่ะเป็น Inch แล้วเหรอคะ Inch
ฟรีไหม
Inch ค่ะ Inch ค่ะ
ฟรีไหมฟรีไหม
ฟรีป่ะคะ500เองไม่ต้องถูกนะ
เห็นชูขึ้นมานึกว่า5 บาทแต่แรก
รับประกันความมันไหมนะครับ
แล้วดูความมันแน่นอน
อ่า
Modern Dog นะคะมันมากนะคะ
อ่า
นะก็มีแค่นี้แหละค่ะละครไม่เล่นค่ะเพราะทำเพลงค่ะ
ครับ ครับ เดี๋ยวมีไม่ใช่เหรอ
ละครไม่เล่นเพราะทำเพลงอย่าเข้าใจผิดค่ะเพราะว่าต้องเลือกอะไรอย่างหนึ่งนะเพราะทำด้วยกันครั้งนี้มัน เป็นไม่ได้นะคะเพลงนะคะก็รอติดตามผลงานเพลงมาแล้วกันนะคะเร็วๆนี้ค่ะ
ครับผมได้ครับ
ครับ
ฝากกันไปแล้วนะครับก็ถึงดารอนบ้างแล้วกันนะครับก็ซิงเกิลนะครับผมมันเดริโซนะครับ2เพลงปล่อยมาแล้วขำอะไรอ่ะ รู้แล้วเหรอว่ามีแค่นี้ <laughs> ยังไม่มีใหม่อ่ะทำไงอ่ะ ก็ทำไงก็ขายของเก่าก่อนดิ
ไม่พี่ฟังแล้วใกล้ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา
ฮะ มีไหลใหญ่เยอะรู้สึกไหลเยอะกับเรานะ
ไม่เขาไต้ฝนไต้ฝน
ครับผมก็ 2ซิงเกิลนะครับผมสักครั้งกับขยับนะครับแล้วก็ฝากละครครับผมน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์นะครับ on air เสาร์แรกของเดือนกรกฎาคมที่ถึงนี้แล้วก็เรือนหอรอเฮียนครับก็ลองติดตามกันดูแล้วกันแล้วก็
อะไรนะเรือนหอ
เรือนหอรอเฮียน
รอเฮีย
ใช่
หนังผีหรือเปล่าหนังผีหรือเปล่า
เป็นหนัง ครบรสครับผม comedy ดราม่าแล้วก็ อะไรนะ ตบจูบไม่มียัง
นี่เขาสมัครคนใช้ปะ
<laughs>
คนใช้ให้
ไม่มีครับผมแล้วก็ฝากไว้กันนะครับอาทิตย์หน้านะครับที่นี่แหละครับที่อินใช่ไหมครับเขาอ่านว่าอินใช่ไหมครับ อินพี่แพงสองสิ
อิง
อินครับอาทิตย์หน้านะครับเวลาเดิมครับเป็นมินิคอนเสิร์ตของพี่ต้นกับรอนนะครับยังไงก็6 โมงเย็นแล้วเหรอ โอเคมาดูโอเค6 โมงเย็นนะครับผม18 นาฬิกาตรงนะครับที่นี่นะครับผมเป็นมินิคอน สองหนุ่มนะครับอันดับที่2สองคนต้นกับรอนยังไงก็ฝากแล้วกันอาทิตย์หน้านะครับถ้าว่างๆก็เป็นแฟนคลับพี่ตี๋พี่แพงก็ไม่เป็นไรมาดูรอนก็ได้นะครับ
เหมือนกันค่ะเป็นแฟนคลับรอนยังไงก็มาดูพระแพรตีได้นะคะ
แต่ว่าต้องมาดูรอนก่อนนะครับ
เอ
นะ
AF7 ก็ดูได้นะครับ
ดูได้บทได้ไหม
แล้วแต่
แล้วตามไปตามได้ไหม
ก็ตามใจ
ไม่รู้เขาบอกว่าเสียงสูงจะโกหกนะให้พูดใหม่ ตามได้ไหม
ตามใจ
ครับยังไงก็วันนี้นะครับผมก็ถือโอกาสอะไรกันนะครับว่าบ้านผมมีโอกาสได้จัดมินิคอนนะครับผมก็ได้มีโอกาสร่วมเล่นกับพี่ตี๋กับพี่แพงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นคือขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่แบบว่า
ครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณ
นะครับ ดีใจจริงๆที่มีโอกาสได้เล่นกับพี่สองคนนี้นะครับเพราะว่าพี่เขาสองคนก็คือตั้งแต่ในบ้านมาสเตอร์และพาเราเสียคนทั้งสองคนแล้ว พูดเล่นนะครับแล้วก็ดีใจจริงๆหวังว่าโอกาสหน้าจะมีโอกาสได้เล่นมินิคอนเสิร์ตร่วมกันอีกหรือว่างานต่างๆก็ตามนะครับครับผม
ขอบคุณนะค
ขอบคุณ
ขอ
ะ
ครับ
บคุณมาก
ผู้จัดด้วยขอบคุณทุกคนนะครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ขอให้มีความสุขมากๆครับโชคดีโชคดี
ขอบคุณครับผมครับบ๊ายบาย
ขอบคุณพี่ๆวงด้วยครับ
ใช่ขอบคุณมากครับ
แกน้องเฟรมค่ะ
เย้